สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ตลาดหัวตะเข้นะครับริมคลองนะครับ วันนี้เรา นำความสวยงามนะครับ เดิมๆนะครับกลิ่นไอน้ำคลอง ที่เคยสัมผัสแต่ก่อนนะครับ นี้แล้วก็ ต้นไม้แถวนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะต้นจำปานะครับ ใครชอบขอหวยมาขอหวยได้นะครับ ตรงนี้ มีตำนานนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนตำนานมีผู้หญิงโดนข่มขืนแล้วฆ่าตรงนี้นะครับ ทำให้ร้านอาหารแถวนี้นะครับ ปิดตัวไปครับ ก็ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาดูแลนะครับ ในเมืองอำนาจเรคคอร์ดของเรานะครับ มาดูคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ถือว่าขอบคุณมากมายครับ ตรงนี้เป็นที่บรรยากาศดีมากนะครับ ผมจะชอบมานั่งเล่นตอนเย็นนะครับ ตอนนี้แสงอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะครับ เพราะว่า มันจะ แดดมันอยู่ตรงหัวเราพอดีนะครับ มันทำให้ภาพไม่ค่อยชัดเจนนะครับ วันนี้ลองกล้องใหม่นะครับ ไม่รู้ว่า มันจะมืดไปหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะออกมืดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้สามารถมาตกปลาได้นะครับ เพื่อนๆเขาไม่ว่านะครับ ตรงนี้นะปลาเยอะมากนะครับ ปลาเยอะมากตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูความสวยงามของ ดอกจำปานะครับนี่ครับ ตัวนี้นะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ มันหล่นไปแล้วนะครับ หล่นไปแล้วรอบนึงนะครับทำให้ก็ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใบมันขึ้นนะครับ แต่ก่อนมันจะไม่มีใบเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่มีใบเลย ตัวนี้เป็นดอกจำปา สีชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่รู้สึกว่า จะร่วงเกือบทุกต้นแล้วนะครับเหลือเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแพที่ ผมอยากมาเช่าทำร้านอาหารนานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นเป็นตลาดหัวตะเข้นะครับ ตลาดหัวตะเข้ จะเปิดตั้งแต่6 ทุ่มนะครับ6 ทุ่มจนถึง เที่ยงวันของอีกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติบรรยากาศดีๆดอกไม้นะครับ สถานที่เที่ยวนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ